ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการวาดภาพโครงสร้าง รูปทรงเรียบง่ายครับ รูปแรกเนี่ยก็หุ่นแบบที่จะ ที่จะแสดงขั้นตอนให้ดูก็เป็น กาน้ำชาเซรามิกครับ ในนี้คือหุ่นต้นแบบนะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนแรกเนี่ย ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นร่างภาพขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย เบาๆนะครับ ดูขอบเขตของกระดาษที่วาดแล้วก็ดูขนาดสัดส่วน แบบรวมๆวางโครงรวมๆนะครับในที่นี้กาน้ำ กาน้ำ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นรูปทรงหลักก็เป็นรูปรูปทรงกรวยครับเป็นกรวยชนิดกรวยคว่ำ แต่ก็ตัดยอดแหลมออกนะครับก็จะเห็นส่วน ส่วนหลักๆที่ที่เป็นส่วนใหญ่ก็ ก็เป็นกรวยที่โดนตัดตัดส่วนแหลมออกนะครับเป็นส่วนประกอบใหญ่ ขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากที่ นักเรียนร่างภาพ แผ่วๆเบาๆโครงสร้างส่วนรวมแล้วเนี่ยก็เริ่มเลยครับ เริ่มเน้นรายละเอียดไปทีไปทีละไปทีละอย่างนะครับ อย่างใน ตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะเริ่มลงหนักเส้นหนักที่ ฝาปิดเลยครับ ลงเส้นหนักที่ฝาปิด ก็ ขั้นตอนที่สามก็ ลง ลงมาข้างล่างลากเส้นขนาบนะครับซ้ายขวาเป็นรูปกรวยแล้วก็ต่อด้วยรูป รูปกรวยเป็นฐานล่างอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่เนี่ย ก็ให้ เน้นในส่วนของ ปากกานะครับที่เป็นปากที่เป็นพวยกาตรงนั้นนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่ห้า เน้นที่จับนะครับเน้นที่จับ กาน้ำก็จะเริ่ม มี ลักษณะที่ดูเป็นกาน้ำที่ชัดเจนขึ้นนะครับพอขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำเสนอสุดท้ายอยู่ที่ขั้นตอนที่หกนะครับคือขั้นตอนการ เน้นในส่วนของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพวกการสะท้อนบนผิวเอาลงเป็นเส้นเราเราเอาไว้ พอหลังจากขั้นตอนที่หกแล้วเนี่ยครับก็พร้อมแล้วครับนักเรียนจะ นำพวก สีน้ำหนักของสีของแสงและเงา อีกครั้งหนึ่งใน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 ลำดับต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็นำเสนอการวาดภาพโครงสร้างรูปทรงเรียบง่าย นะครับให้เห็นว่าขั้นตอนมันมา อย่างไรนะครับแต่สุดท้ายก็มาหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่หกก็เป็นขั้นตอนที่มีรายละเอียดจะเห็นได้ว่าในโครงร่างนะครับที่เป็นเส้น ภาพร่างนะครับเราไม่ไม่ลบก็ได้หรือเราจะลบทิ้งก็ได้อันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าก็เราจะทำอย่างต่อเนื่องลงน้ำหนักต่อไปเลยโดยที่ไม่มีผลอะไรก็สามารถที่จะลงน้ำหนัก ต่อเนื่องไปได้เลยครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็หุ่นต้นแบบก็เป็น บาท บาทพระครับ เป็นบาทลักษณะของบาทเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงกลม ทรงกลมผสมผสานกับรูปทรงกรวยนะครับก็มีรูปทรงประกอบอยู่ ในในสองสองรูปทรงหลักๆนะครับ ก็นำเสนอขั้นตอนประมาณสามขั้นตอนครับเห็นได้ว่าการวาดบางครั้งขั้นตอนไม่จำเป็นจะต้องกำหนดตายตัวว่าจะต้องมีมีมีมากถึงหกขั้นอาจจะมากกว่าหกก็ได้หรือจะน้อยกว่าก็ได้แต่อย่างตัวอย่างของการวาด หุ่นที่หุ่นแบบที่เป็นบาทพระเนี่ยเราใช้ขั้นตอนเป็นแค่สามขั้นตอนก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่างขั้นตอนแรกเนี่ยครับก็ร่างภาพโดยการใช้ รูปรูปร่างนะครับเป็นรูปร่างลากเส้นตรงแล้วก็ใส่รูปร่างเข้าไปนะครับกำหนดขอบเขต นะครับความ ความความความหนาความอ้วนนะครับว่าขอบเขตความกว้างไปถึงไหนแล้วก็เพิ่ม วงวงรีเข้าไปเพราะว่าบาทพระจะเป็นรูปทรงกลมพอเพิ่มวงรีเข้าไปเนี่ย ก็จะจะมีมิติขึ้นเพิ่มวงรีเข้าไปอย่างคร่าวๆนี่ไงขั้นที่สอง พอขั้นที่สามครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะใส่รายละเอียดลงไป นะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้เราอาจจะใช้ยางลบนะครับลบภาพร่างไอ้ที่เป็นน้ำหนัก ที่กวนที่กวนๆอยู่ข้างล่างที่มันค่อนข้างจะถกกระปรกเลอะๆอย่าลบทิ้งก็ได้หรือถ้าจะเขียนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการลงน้ำหนัก สีแสงเงานะครับลงไปก็ก็ได้ถือว่าถือว่ามันเป็นความต่อเนื่องของการวาดรูปนะครับอันนี้ก็เราก็ร่างภาพให้มันถูกต้องสัดส่วนก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้มาดูการวาดรูปทรงเรียบโครงการวาดโครงสร้างรูปทรงเรียบง่ายอีกอีกภาพหนึ่งนะครับก็เป็นแก้วน้ำครับ แก้วน้ำเนี่ยหุ่นแบบของแก้วน้ำในในแบบที่ที่จะแสดงขั้นตอนให้ดูเนี่ย แก้วน้ำจะเป็น รูปทรงกรวยนะครับเป็นรูปทรงกรวยรูปทรงเดียวนะครับเป็นรูปทรงกรวยรูปทรงเดียวแต่มันจะมามีพวกอะไรครับ พวกลายลาย ลายกลมๆสีฟ้าแล้วก็ดอกดอกไม้นะครับเป็นดอกอ่าเป็นเป็นดอกทานตะวันนะครับที่ติดอยู่ข้างแก้วเนี่ยนะครับและแก้วจะโปร่งเราเลยจะมองเห็นทะลุเข้าไป ดู ผิวเผินแล้วมันมันก็ซับซ้อนนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรถ้าเรามีพื้นฐานการวาดโครงสร้างกรวยมาอย่าง อย่างอย่างดีแล้วเนี่ยแก้วน้ำก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะลักษณะของการแสดงผิวของเส้นสีฟ้านะครับก็จะ เส้นมันจะเดินเป็นขนานกันไปจนกระทั่งถึงฐานล่างของแก้วครับ แล้วก็มีดอกทานตะวันติดแปะอยู่มาดูขั้นตอนครับ ขั้นตอนการวาดในขั้นที่หนึ่งก็ดูภาพรวมก่อน ลงภาพ รวมๆเบาๆขอบเขตที่ชัดเจนก่อนว่าเป็นอย่างไรยังไม่ลงลึกในรายละเอียด ทีนี้พอมาถึงขั้นที่สองเราก็เริ่มเลยครับเริ่มเก็บเลยพอได้ที่แล้วเราเก็บเลยครับเก็บรายละเอียดเลยแก้วน้ำก็เป็นวงกลมพอดูด้านนี้ก็จะเป็นวงรีครับก็ใส่เข้าไปเลย ขั้นที่สองก็ไล่ลงมาที่เส้นขอบเป็นขั้นที่สามครับลงไปถึงไปถึงก้นแก้ว นะครับแล้วก็ขั้นที่สี่ก็เริ่มใส่ในในลาย ที่อยู่ข้างหลังนะครับที่มันใสมองไปข้างหลัง นะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่ห้าเราก็มาเก็บลายที่อยู่ด้านหน้า นะครับเก็บลายที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็เน้นให้ชัดเจน ทั้งหมดเลยในขั้นที่หก หลังจากขั้นที่หกเสร็จแล้วเนี่ยก็พร้อมแล้วครับที่จะลงน้ำหนักสีแสงเงาในโอกาสต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนทั้งหกขั้นตอนเนี่ยมันจะแสดงให้ให้นักเรียนได้เห็นถึงการร่างภาพแล้วก็ที่มาของมันนะครับว่ามันเริ่มต้นจากจากอะไรแล้วมาสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับถ้านักเรียนทำความเข้าใจ แล้วก็สามารถจะร่างภาพได้ไม่ยากเลยครับ อีกอีกภาพหนึ่งครับเป็นการเป็นตัวอย่างการวาดภาพโครงสร้างรูปทรงเรียบง่ายอันนี้หุ่นแบบก็ดูแล้วเหมือนกับจะซับซ้อนจริงๆแล้วไม่นะครับมันเป็นเพียงแค่ รูป กรวยเหลี่ยมนะครับที่มีหก ที่มีหกเหลี่ยมนะครับที่มีหกเหลี่ยมเป็นรูปกรวยนะครับก็มาดูวิธีการวาด นะครับก็เริ่มล่าวาดภาพเบาๆนะครับด้วย การจับดินสอที่ที่ถนัดนะครับ แล้วก็ขั้นที่สองก็เริ่มใส่ในความชัดเจนของเส้นที่ประกอบกันเป็นรูป ทรงกรวยนะครับเป็นกรวยเหลี่ยมแต่มันก็เป็นกรวยเหลี่ยมที่ มนๆหน่อยเพราะมันลักษณะเลียนแบบคล้ายๆกลีบดอกบัวอะไรทำนองนี้ครับ แล้วก็ขั้นที่สามก็เริ่มใส่ในรายละเอียดที่เป็นเส้นในแนวดิ่งในแนวตั้งนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกัน ก็เราก็จะได้ภาพร่างนะครับที่ วาดออกมาพร้อมที่จะนำไปทำการ แรงเงานะครับโดยสังเกตลักษณะของแสงเงาที่มีการ มีการพาดพิงไปถึงแสงเงาที่เป็นจริงในโอกาสต่อไปนะครับ